โอเล่ครับสงครามเทพเจ้าอีกแล้ว ไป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  เทพโอเล่เขาจะเอาเราให้ได้นะครับ ไปครับ ดันครับ แป๊บเม็ด โคนเลยโคนเลยสูตรใหม่สูตรใหม่ โคนซ้อนโคนเดี๋ยวรอให้เขาทิมเบี้ยลงมานะครับ ไม่ทิมเหรอดันดันดันไม่ทิมก็ดัน ทิมดิทิมดิทิมเบี้ยดิ จะกินครับ ทีมเปล่าที่เปล่าหรือจะกินตัดดันตัวนั้น ฮะ กินครับ ไงครับเอาไงครับ ดันโคนเปล่าครับดันโคนเปล่า ไม่ดันโคนเว้ยเฮ้ยทางนั้นเราชิ่งดันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราดันตัวนี้ หาชิ่งดันตัวนี้ก่อนเลย กินครับ ดันเบี้ยลงมาสิจ๊ะ หรือว่าจะแทงสวนม้าก็แล้วแต่นะครับก็ได้หมด แทงสวนม้าเฮ้ยเราเปรี้ยวจัดว่ะเราดันเลยกินม้าครับ กินม้าครับ เดี๋ยวเราจ่ออยู่ด้วย นั่นแน่หนีไปไกล ชิบชิบชิบยังทำอะไรไม่ได้นี่หว่า ผมแยงตัวนี้เลยดีกว่า แยงตบเม็ดครับ ลุกเข้าไป หนีดีๆนะเจ๊ะ ไปครับ เอาไงเอาไง เดินไม่ดีโดนลูกกินเลือดนะเจ๊ะ ดันโคนไปเว้ย ดันโคนไปถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง นี่เรือตัวนี้ครับ กินเหลือ พับพาระลำพำกินตัวนั้นเหรอ ลูกหนึ่งดอกเนี่ยน่าจะเข้าเขาเลยนะเนี่ย กินชึบกินชึบ ด้านอีกหนึ่งตัวอ่ะไปหนีก่อนครับ ดันเว้ย ดันนี่ครับ กินครับผม แหงเป่าฮะ แหงเป่า อ่ะมาเลยครับโดดเลยครับ อีกชิกเดียวตายแล้วท่านผู้ชม ผมโดดมาซ้ำอีกทีเดียวตายแล้วคุณเขาขยับไม่ได้ อ้าวพี่ ลืมขุนนะ อ๋อขุนมันยังหนีได้อีกตาหนึ่งอะเดี๋ยวผมให้เขากิน มาแล้วกันนะครับ อย่างนี้ดีกว่า นี้ชึกเดียวตายแน่นอนนะครับ เอาเรืออัดตู้เอาเรืออัดรูนั่นเอง พี่ลืมอะไรหรือเปล่าลุกเข้าไปไปครับคุณออนไลน์แล้วไป มาขึ้นไป เบี้ยขึ้นครับ โคนขึ้น โคนขึ้น เม็ดไปครับ เบี้ยไป เม็ดตาม โคนขึ้นเลยคงไม่จะทีมเรากินนี่ครับ ทำลายก่อนทำลาย ค่อยๆทำลาย ทำลายเข้าไปเรื่อยๆอะไรกินอะไรกิน กินครับ เดี๋ยวเราจะใช้เบี้ยเขาเป็นโล่กำบังนะท่านผู้ชม ไปครับผม ไปครับ แทงแม่งเลยครับผมมา ไปครับ <laughs> ใช้เบี้ยเขาเป็นโล่กำบัง ทำอะไรเหรอฮะจ่อไว้ จ่อไว้ ทำไมถึงคิดว่าจะเจาะตรงนี้ได้หรอครับ เพราะไงเราก็ไม่กินเบี้ยเขาอยู่ดีนะครับทีมเลยครับผม จังหวะมันได้กินครับผม เฮ้ยโดดหน่อยดีกว่าวะ โดดหน่อยดีกว่า ทำอะไรวะ แทงนี่ครับ โคนจะไปหน่อย ดันลงมาตรงๆเลย กินครับผม ตรงนั้นสินะ รู้ดึงดอกไปไหนวะ ตัวนี้ตัวนั้นน่าจะกินโคแล้วป่ะ อ่ะมาหนึ่งตาแล้วกัน หนึ่งตาครับ นั่นแน่ให้กินกินดีครับ กินลูกเข้าไปหนึ่งดอก อุตส่าห์ให้กิน ลุกอีกหนึ่งดอก ไปไหนครับ กินเบี้ยฟรีหน่อยดีไหม มาอีกสักตัวแล้วนะท่านผู้ชม มาอีกสักตัวครับมาอีกสักตัว มาอีกสักตัว เฮ้ยเอาหวานแม่งให้เรากินเลยเว้ย อ๋อ ครับนะ ดันขึ้นไปครับ อยากกินก็กินมาได้ บังคับแล้วฉันจะตบมาเจ้า กินตัวนั้นแหละครับ กินครับผม ดูท่าทางจะค่ายแตกแล้วว่ะหนีรัวๆเลย ดันขึ้นไป เฮ้ยดันตัวนี้ดีกว่า ดันตัวนี้ ปั๊บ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  เอาเม็ดมาแรกเว้ย หนีดิครับเม็ดมาแรกก็หนีดิ อะไรมาต่อขุนอะไร ลูกหนึ่งดอกไปไหนวะ เฮ้ยทีมแม่งเลยดีกว่า ทีมลุกเข้าไป เอาเบี้ยงไงดีกว่า กินไปเฮ้ยกินเข้าไปครับ ลุกมาเราเอามาบังนะครับไม่เป็นไร บังเข้าไปครับบังลุก กินเลยเว้ยเฮ้ย เราเอาเรือกินครับ เราต้องฉลาดนะครับถ้าเราเอาขุนกินก็ชิบหายครับประมาณนั้นโดนลุกอีกทีเรือหาย ลุกเข้าไปครับ จ่อไว้จ่อไว้ <laughs> กินลุกเข้าไป ไปแล้ว ทำอะไรกินเหรอกินดีครับ รีบทำลายตัวให้มันน้อยๆหน่อย ปากคุกวงในคุกวงใน แพ้แน่เลย คุกวงในครับ ดันขึ้นไป คุกวงในครับ กินเบี้ยนิดหนึ่ง ลุกเข้าไปครับคุกวงใน ไปละตัวจิ้มตัวจิ้มเร็ว ตัวจิ้มกำลังจะมา เราค่อยๆเดินตัวจิ้ม เร็วตัวจิ้ม ตัวจิ้มเร็วหน่อย เฮ้ยกินโคนก่อนดีกว่าฉันหิวขอกินโคนก่อน นี้ครับ ไปขังเหมือนเดิมครับขังเหมือนเดิม มาแล้วตัวจิ้มเอ้าแม่งจิ้มไม่ได้นี่หว่า นี่ไงจิ้มได้จิ้มนี้นี่ครับนี่ครับ จิ้มตัวนี้นี่จิ้มตัวนี้